เหรียญรุ่นนี้เข้าพิธีปลุกเสกพร้อมเหรียญรุ่นเราสู้อันโด่งดังของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ และเนื้อทองแดงรุ่นนี้ แยกเล่นเป็นสองบล็อกหลักๆจบที่เบอร์ตัดขอบตัดนะครับ ดูยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่ง อี พี นะครับกับช่วงแนะนำวิธีดูพร้อมแบ่งปันพระแท้นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็มีเหรียญของหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมาแนะนำวิธีดูแล้วก็แบ่งปัน เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้าดูแล้วชอบคลิปนี้ อี พี นี้ก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ อี พี นี้ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณเหรียญนี้นะครับเขาเรียกรุ่นสังฆาฏินะครับรุ่นสังฆาฏิหรือเหรียญรวมแรงนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับนี่นะครับ เหรียญนะครับเหรียญก็เป็นพิมพ์ทรงรูปไข่นะครับพิมพ์หน้าเป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับระบุสุจิณโณนะครับนี่นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นอัฐบริขารนะครับบาทกาน้ำนะครับกดนะครับอ่านี่นะครับหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปังสร้างนะครับนี่นะครับเหรียญรุ่นนี้วัดดอยแม่ปังสร้างนะครับอ่าหนึ่งกคสองห้าสองศูนย์นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลมน้ำตาลสวยเดิมไม่ผ่านการใช้เลยนะครับหาสวยๆแบบนี้ยากเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ อ่าแล้วก็การจะสร้างก็จะมีเนื้อทองคำนะครับมีเนื้อทองคำประมาณสิบหกเหรียญเนื้อเงินประมาณสี่ร้อยเหรียญนะครับเนื้อนวโลหะประมาณห้าร้อยเหรียญนะครับสำหรับเนื้อทองแดง สร้างค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ หาสวยๆแบบนี้ยากนะครับสร้างประมาณ เจ็ดหมื่น เหรียญนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ก็ได้นำเข้าพิธีปลุกเสกพร้อมกับเหรียญรุ่นเราสู้นะครับเหรียญรุ่นเราสู้ที่โด่งดังนะครับของหลวงปู่แหวน นะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็แยกเล่นเป็นสองบล็อกหลักๆนะครับ ก็มีบล็อกตะขอสั้นและก็ตะขอยาวนะครับดูตรงไหนนะครับให้ดูตรงทางด้านหลังเหรียญนะครับนี่นะครับพลิกมาทางด้านหลัง ดูตรงนี้นะครับปลายกดนะครับอันนี้กดนะครับนี่นะครับตะขอกดฝั่งนี้นะครับนี่นะครับที่งองออยู่นี่นะครับ อ่าอันนี้ตะขอสั้นนะครับ ตะขอสั้นจะตวัดมาแค่นี้นะครับถ้าเป็นตะขอยาว ปลายตะขอจะตวัดขึ้นมาอีกนะครับ นี่นะครับอันนี้บล็อกตะขอสั้นนะครับ ตะขอจะอยู่แบบนี้นะครับแต่ถ้าตะขอยาวนะครับปลายตะขอก็ตวัดยาวขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกบล็อกตะขอสั้นนะครับแบบนี้นะครับ สำหรับการพิจารณาการเช่าหาเหรียญรุ่นนี้นะครับการดูนะครับ ส่วนมากผมก็จะให้ดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์ความคมชัดมาก่อนนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่แหวนต้องแบบนี้นะครับนี่นะครับดูนะครับดูแล้วก็จำพิมพ์หน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหน้านะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่นะครับต้องแบบนี้นะครับนี่นะครับ คมชัดๆนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับความคมชัดนะครับ นี่นะครับลายกนกตรงนี้ก็ต้องติคมชัดเส้นสายเส้นเสี้ยนเส้นสังกติเส้นต่างๆนี้ต้องคมชัดตัวหนังสือเป็นแท่งชัดเจนนะครับแล้วก็แขนนะครับแขนทางด้านขวาของหลวงปู่นะครับถือซ้ายมือของเราตรงนี้จะมีเส้น เส้นเนื้อเกินอยู่หนึ่งเส้นนะครับ นี่นะครับเส้นเนื้อเกิน ตรงแขนนะครับจะแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เส้นสายพวกนี้ ความคมชัดเห็นไหมครับริ้วจีวร ชัดคม สังกตินะครับนี่นะครับความคมคมชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับนิ้วมือสวยงามเป็นนิ้วมือ ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับชัดเจนเป็นแท่งชัดเจน สวยงามนะครับ ลายกนกใต้หูเหรียญนี่นะครับ แบบนี้นะครับความคมชัดนะครับ ส่วนพิมพ์ทางด้านหลังนะครับพิมพ์ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับความคมชัดอะไรนี่ต้องคมชัด นะครับโดยเฉพาะนะครับตะขอนะครับตะขอตรงนี้ที่ว่าเป็นตะขอสั้นตะขอยาวนะครับตรงนี้เป็นตะขอสั้นนะครับก็จะสั้นแค่นี้แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตะขอต้องแบบนี้นะครับอันนี้ตะขอสั้นนะครับ ความคมชัดก็ต้องคมชัดเลยนะครับนี่นะครับ รูปบาทรูปสายบาทกาน้ำอย่างนี้นะครับ ลายถักคมสวยงามนะครับนี่นะครับ เส้นบาทรองนะครับ นี่นะครับสวยๆคมๆแบบนี้นะครับตัวอักขระตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งชัดเจน นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับต้องคมชัดนะครับตรงนี้สวยเดิมเลยนะครับผิวประหลอด ขึ้นเต็มๆเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายเหรียญตรงนี้ก็จะจบที่ตัวตัดหรือเบอร์ตัดนะครับ ให้พลิกทางด้านขวามือของเราขึ้นมานะครับดูช่วงประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ประมาณสามนาฬิกานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นแท่งนะครับแท่งใหญ่ๆเรียงๆกันชัดๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับไล่ลงมานะครับ นี่นะครับ ลักษณะเมื่อตัดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะเมื่อตัดนะครับ จะเป็นแท่งลงมาอย่างนี้เลยนะครับนะครับ นี่นะครับ เรียงลงมาสวยงามนะครับ นี่นะครับ ทางด้าน ซ้ายมือของเรานะครับนี่นะครับ ไล่ลงมานะครับ จะเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับ นี่ครับประมาณสิบนาฬิกานี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเมื่อตัดนะครับรุ่นนี้นะครับต้องแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญสังฆาฏินะครับ หรือเหรียญรวมใจนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับพิธีใหญ่พร้อมกับเหรียญรุ่นเราสู้นะครับองค์นี้ ผิวประหลอดเต็มๆเลยนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้หายากนะครับท่านใดที่ชอบนะครับดูแลชอบทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นสังฆาฏินะครับองค์นี้นะครับพร้อมแบ่งปันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับดูแลชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ